สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธนะคะ สวัสดีในช่วงเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2567 กลับมาพบกับแม่มดน้อยเช่นเคยสำหรับคลิปการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป ซึ่งแม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงในลักษณะแบบนี้นะคะคำทำนายจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั้น เป็นเรื่องธรรมดาแม่มดน้อยอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ดูดวงเอาไว้ ก็เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างนั้น อยากให้ตั้งอยู่บนเหตุและก็ผลของความเป็นจริงให้เยอะๆ อย่าให้หัวใจลวงคำทำนาย แล้วก็อย่าให้คำทำนายลวงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตนะคะของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมเดือนนี้มีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะ ก็คือไพ่หมายเลข100 แล้วก็ไพ่ The Hierophant นะคะหมายถึงตัวเราจะได้รับความเมตตา นะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทำให้ตัวเรานั้นแคล้วคลาดจากภยันอันตรายใดๆทั้งปวงนะคะนอกจากนั้นผู้ใหญ่นะคะก็จะเมตตาช่วยเหลือนะคะถ้าใครที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการงานรัฐวิสาหกิจ ผู้ใหญ่ในที่ทำงานเนี่ยนะคะอาจจะเอ็นดูเรามากเป็นพิเศษนะคะอาจจะมีโอกาสปรับเปลี่ยนในเรื่องของนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมากขึ้นนะคะแต่ก็จะต้องแลกมากับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะที่เพิ่มขึ้นด้วยบางคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเงินเดือน ไพ่ The Sun นะคะไพ่ใบนี้นะคะหมายถึงข่าวดีนะคะประมาณในช่วงต้นเดือนนะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธของแม่มดน้อยจะมีข่าวดีเข้ามาไม่ว่าเรื่องนั้น จะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน แม้กระทั่งในเรื่องของความรักถ้าใครที่เป็นคนโสดนะคะมีโอกาสได้พบเจอเนื้อคู่อุปถัมภ์นะคะแต่ถ้าใครที่ว่างงานมานานนะลองไปสมัครงานดูนะคะเพราะว่าดวงการงานของเราเปิดแล้วนะคะมีโอกาสได้งานที่ดีได้งานที่ถูกโฉลกนะคะแล้วก็จะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าให้กับตัวเราด้วยไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่มีความหมายที่ดีมากที่สุดในบรรดาไพ่ยิปซีทั้งหมด 78 ใบนะคะส่วนไพ่ The World เนี่ยเป็นไพ่ที่มีความหมายที่ดีเป็นอันดับ2นะคะมีไพ่ Major Arcana ขึ้นมาถึง3ใบนะคะดังนั้นแม่มดน้อยมองว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธช่วงนี้น่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีมากกว่าเดิมไพ่ The Hierophant ขึ้นมาถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพที่เรื้อรังมานานนะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธนะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะป่วยบ่อยนะคะแต่ในช่วงเดือนนี้น่ะเราจะได้พบแพทย์ที่ดีนะคะเหมือนกับรักษาได้ถูกทางรักษาได้ถูกโรคทำให้โรคภัยไข้เจ็บที่มีนะคะทุเลาเบาบางลงแล้วก็จะกลับมามีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงเหมือนเดิมนะคะการค้าการขาย เป็นไปได้ด้วยดีซื้อง่ายขายคล่องการค้าที่ซบเซามานานก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมากขึ้นนะคะทำกำไรได้มากขึ้นนะคะซื้อมาขายไป นะคะโดดเด่นมากๆเลยแต่ไพ่2เหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่แห่งการหมุนเงินนะคะในเรื่องของการเงินของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธมีโอกาสทางด้านของการเงินที่ดีก็จริงแต่รายจ่ายของเราค่อนข้างเยอะตั้งแต่วันที่นะคะ15 มีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยน่าจะมีภาวะของการเงินที่ค่อนข้างจะตึงมือนะคะ2เหรียญเนี่ยหมายถึงการหมุนเงินนะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธก็นะคะต้องวางแผนในเรื่องของการเงินในระยะยาวให้รอบคอบไพ่8ดาบขึ้นมาไพ่ใบนี้หมายถึงความทุกข์ความเดือดเนื้อร้อนใจที่เกิดจากบุคคลรอบข้างนำมาให้เป็นปัญหาที่เราไม่ได้ก่อขึ้นนะคะแต่เราอาจจะไปโดนร่างแหถ้าเราสามารถหลีกเลี่ยงในเรื่องของการออกหน้าแทนคนอื่นค้ำประกันได้ถ้าสามารถหลีกเลี่ยงได้เดือนนี้เลี่ยงสักเดือนนะคะจะเป็นการดีนะคะใครก็ตามนะคะที่คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อนะคะประสงค์ร้ายนะคะใส่ร้ายป้ายสีไพ่ Page of Swords ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ศัตรูลับนะคะศัตรูก็จะเปิดเผยตัวแล้วแหละนะแต่เราไม่จำเป็นจะต้องไปนะคะต่อสู้ไปทำอะไรเขาหรอกนะคะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะท่านก็จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะลงตัวนะคะโดยมีเวลาเป็นตัวแปรสำคัญนะคะให้ธรรมะนะคะเป็นผู้จัดสรรเถอะนะคะเราไม่ต้องไปต่อสู้ไม่ต้องไปอะไรนะคะอโหสิกรรมให้กับเขาไปถ้าเพื่อนๆเป็นพนักงานประจำนะคะในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจที่เกิดจากบริวารนะคะคนรอบข้างภายในที่ทำงานอาจจะเดือดเนื้อร้อนใจนะคะเกิดจากนะคะ ไปโดนร่างแหเข้ามานะคะหรือว่าไปช่วยเหลือใครสักคนเข้านะคะแล้วทำให้ตัวเราเดือดร้อนนะคะแต่ปัญหาแล้วก็อุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะมันก็จะคลี่คลายนะคะแล้วท้ายที่สุดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะลงตัวนะคะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องหงุดหงิดใจอยู่บ้างนะคะแต่เดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งข่าวดีนะคะไพ่ Page of Cups ไพ่ The Sun ขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวที่น่ายินดีนะคะเหมือนกับปุ๊บปั๊บโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวนะคะเหมือนที่แม่มน้อยบอกกันละบางคนมีโชคลาภทางด้านของการเงินนะการงานหรือว่าเป็นคนโสดก็อาจจะพบรักนะคะโดยที่เข้ามาโดยที่เราไม่ได้คาดฝันก็ได้นะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะถ้าใครที่มีปัญหาสุขภาพที่เรื้อรังมานานก็จะมีโอกาสได้พบแพทย์ที่ดีนะคะโรคภัยไข้เจ็บนะคะที่ควรจะระมัดระวังก็คือเกี่ยวกับระบบสายตานะคะต้อลมต้อกระจกตาฝ้าฟางนะคะในเรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบออฟฟิศซินโดรมนะคะ กระดูกทับเส้นนะคะในเรื่องของโชคลาภนะคะในช่วงเดือนนี้มีเข้ามานะคะจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะรวมถึงได้โชคได้ลาภจากเด็กๆด้วยไพ่ Nine of Cups เนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะเมื่อตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Hierophant หมายถึงผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธมีโอกาสได้พบเพื่อนใหม่นะคะสังคมใหม่ได้พบนะคะคนที่ดีๆนะคะคนที่มีเมตตาจิตนะคะคนที่นะคะเข้ามาในรูปแบบของกัลยาณมิตรที่ดีคอยให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือนะคะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นมีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องของอาชีพนะคะในเรื่องของสายงานก็ได้ การเดินทางนะคะควรจะใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังไพ่8ดาบแต่ปัญหาน่ะไม่ได้เกิดจากตัวเราหรอกนะคะแต่เกิดจากบุคคลรอบข้างนำมาให้นะแต่ต่อให้นะคะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นแม่มดน้อยมองว่าก็ไม่ได้หนักหนาอะไรหรอกเพราะไพ่ The Hierophant เนี่ยแล้วก็ไพ่หมายเลข100หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะท่านปกป้องคุ้มครองเราอยู่แล้วท้ายที่สุดเราก็จะแคล้วคลาดนะคะจากภยันอันตรายใดๆทั้งปวงในเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะถ้าใครที่อยากจะศึกษาต่อนะคะในคอร์สเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองหรือว่าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะหรือว่าไปเรียนต่อต่างประเทศไปสอบชิงทุนไปสอบแข่งขันนะคะมีโอกาสนะคะที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ทำได้ดีด้วยแหละนะคะ เดี๋ยวแม่มดน้อยนะคะขอพลังงานจากไพ่ดีๆนะคะพลังงานดีๆจากไพ่ Oracle นะคะชุดเติมใจว่านะคะจักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งใดอยากจะบอกกับผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธบ้างนะคะ ใจเย็นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็จักรวาลท่านบอกว่าอย่าเร่งรีบในเรื่องความรักปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปตามเส้นทางของมันรักตัวเองทำตัวให้ดีเสมอ แล้วความรักจะเข้ามาเองดังนั้นนะคะคนโสดใครที่เร่งนะคะในเรื่องของความรักไม่ต้องรีบเร่งนะคะเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรรมะจักรวาลท่านก็จะจัดสรรนำพาคนที่ใช่นะคะให้เข้ามาในเวลาที่เหมาะสมนะผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธพอมีเวลาแม่มดน้อยอยากจะแนะนำให้เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลการสร้างบุญสร้างกุศลในช่วงเดือนนี้ที่อยากจะแนะนำนะคะอยากจะให้ใส่บาตรถวายสังฆทานนะคะเจริญภาวนาก็ได้นะคะถ้าใครมีโอกาสก็หาเวลาไปปฏิบัติธรรมไปกราบไหว้นะคะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะทำบุญกับวัดกับวาทำบุญสร้างกุศลแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำนะคะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะคะเหมือนกับทุกๆ ครั้งนะคะที่แม่มดน้อยแนะนำนะคะบุญกุศลนั้นไม่ได้หายไปไหนหรอกนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเทวดาคุ้มครองแล้วก็จักรวาลนะคะท่านนะคะมองเห็นนะคะสิ่งที่เรากระทำแล้วก็สิ่งดีๆนั้นนะคะก็รอนะคะเวลาที่จะตอบแทนผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธแล้วก็เวลาที่เหมาะสมก็จะอยู่ในช่วงเดือนนี้แหละในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะมีไพ่ Finances and Career ขึ้นมาผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธนะคะค่อนข้างที่จะโฟกัสไปในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินซะมากกว่านะคะในเรื่องของชีวิตครอบครัวในช่วงเดือนนี้8ดาบขึ้นมาน่ะนะคะกับ Pay attention to the red flag ขึ้นมาน่ะมันจะมีสัญญาณเตือนบางสิ่งบางอย่างนะคะมีเรื่องราวบางเรื่องที่เราไม่ได้ก่อขึ้นแล้วเรื่องราวจุกจิกกวนใจเหล่านี้น่ะนะคะจะมาจากบุตรหลานบริวารนะคะคนภายในครอบครัวนำมาให้นะคะ มันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกหงุดหงิดใจอยู่บ้างนะคะหรือว่าบางครั้งน่ะเรานั้นนะคะจำเป็นจะต้องไปช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งในครอบครัวแก้ไขปัญหาที่เขาก่อขึ้นถ้าใครที่ใช้ชีวิตคู่มานานนะคะมีไพ่ The Sun ขึ้นมาเนี่ยนะคะใครก็ตามที่กำลังรอเรื่องของการได้บุตรการตั้งครรภ์นะคะมีโอกาสที่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่แต่ถ้าใครที่เป็นคนที่ตั้งครรภ์ยากก็อาจจะต้องใช้ในเรื่องของหลักทางวิทยาศาสตร์นะคะแต่นะคะเมื่อมีไพ่ The Hierophant ขึ้นมาตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่หมายเลข100เนี่ย นะคะลองไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจากพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะขอพรในสิ่งที่เรานั้นปรารถนานะคะเพราะว่าสิ่งที่เรานะคะหวังเอาไว้นั้นมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะคะอย่างหนึ่งอย่างใดก็อยากจะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังให้มากๆนะคะแล้วก็บุตรหลานนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะแม่มดน้อยมองว่านะคะจะเป็นอภิชาตบุตรนะคะเป็นบุตรที่นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองให้กับคุณพ่อคุณแม่นะจะทำให้นะคะดวงชะตาของคุณพ่อคุณแม่ในทำมาหากิน นะคะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตด้วยนะคะ ไพ่ Page of Cups ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ข่าวดีนะคะเป็นไพ่ข่าวดีนะคะเจ้าปลาน้อยเนี่ยกระโดดออกมาจากถ้วยอาจจะมีข่าวดีนะคะเข้ามาโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวนะคะมีเรื่องหงุดหงิดใจแล้วก็จะต้องมีข่าวดีตามมานะคะเรื่องหงุดหงิดใจนะคะจะมาจากคนในครอบครัวแต่ในเรื่องของข่าวดีก็มาจากคนในครอบครัวเช่นเดียวกันนะคะคนในครอบครัวที่มีอายุน้อยกว่าเรานะคะอาจจะนำมานะคะซึ่งเรื่องราวประหลาดใจกับผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธแต่ถ้าใครที่มีปัญหานะคะทะเลาะกันผิดใจกันกับคนในครอบครัวนะคะผิดใจกันกับคู่ครองก็จะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะแล้วก็คืนดีกันในที่สุด สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเดือนนี้เป็นเดือนข่าวดีนะคะจะมีเรื่องราวที่ดีๆเกี่ยวกับความรักเข้ามานะคะลองเอาอกเอาใจคนรักดูนะคะเพราะช่วงเดือนมีนาคมนะคะจะเป็นจังหวะที่คนรักเขาจะตามใจเรามากๆนะคะเรามีโอกาสได้รับข้าวของที่ถูกใจนะคะที่คนรักเขานำมามอบให้กับเราแต่ถ้าความสัมพันธ์ของใครก็ตามที่มีความรู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมามันเจอแต่ปัญหาเจอแต่บททดสอบนะคะเจอแต่ในเรื่องของอุปสรรค นะคะเดือนมีนาคมจะเป็นเดือนที่ความสัมพันธ์มีความราบรื่นมากขึ้นนะคะเราจะมีความรู้สึกสบายอกสบายใจมากขึ้นสำหรับความสัมพันธ์ที่นะคะเรามีความรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนมันคลุมเครือมันหาทิศทางในความสัมพันธ์ไม่เจอนะคะความสัมพันธ์ก็จะมีในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะเราก็จะรู้ในเรื่องของทิศทางของความรักของเราแล้วแหละว่าเราควรจะเดินต่อนะคะไปในทิศทางไหนดีนะคะแต่โดยทั่วไปแล้วสัญญาณนะเกี่ยวข้องกันในเรื่องของความรักเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ Finances and Career Pay attention to the red flag ขึ้นมาในเรื่องของการเงิน นะคะและในเรื่องของการงานนะคะสำหรับคู่รักบางคู่เนี่ยเรื่องราวเหล่านี้จะเริ่มเข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์มากขึ้นแต่ถ้านะคะถ้าใครที่มีคนรักนะคะที่เคยทำตัวนอกลู่นอกทางมาก่อนไปเจอในเรื่องของบุคคลที่3ที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ถ้าอยากจะรู้ว่าณตอนนี้นะคนรักเขารู้สึกยังไงลักษณะของไพ่8ดาบหมายถึงนะคะเขามีความรู้สึกหาทางออกไม่ได้เขาสับสนเขายังจัดการกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ยังไม่ได้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีปัญหาในลักษณะแบบนี้จะต้องรอนะคะหลังจากวันที่15มีนาคมเป็นต้นไปนะคะแม่มดน้อยมองว่าเขาจะหาวิธีการจัดการกับปัญหาของเขาได้นะคะท้ายที่สุดแล้วนะคะเลือกไปเลือกมานะคะคนที่เขาตัดสินใจเลือกนะก็คือตัวเรานั่นแหละนะคะเพราะเขาคิดแล้วคิดอีก นะว่าคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานั้นนะคะคือใครท้ายที่สุดเขาก็ได้คำตอบอยู่แล้วล่ะว่าคือตัวเรานั่นเองก็อยู่ที่ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธแหละจะยังตัดสินใจนะคะเลือกคนคนนี้อยู่หรือเปล่า สำหรับคนโสดนะคะถ้าถามว่าความรักในช่วงเดือนมีนาคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะจะมีโอกาสได้พบรักได้พบเจอคนที่ถูกใจหรือเปล่าดวงความรักของคนโสดนั้นเปิดแล้วนะคะไพ่เดซันขึ้นมาเนี่ยจะมีข่าวดีในเรื่องของรักๆเข้ามานะมีเกณฑ์พบรักนะคะระหว่างที่เรานั้นเดินทางไปทำงานไปติดต่อประสานงานหรือว่าพบรักกับคนในที่ทำงานเดียวกันก็ได้นะคะมีข้อสังเกตคนคนนี้จะเป็นคนที่มีช่วงวัยนะคะที่แตกต่างกันกับเรามากๆนะคะไพ่ The Hierophant นะคะหมายถึงคนที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการงานรัฐวิสาหกิจเป็นคนที่ทำงานในเครื่องแบบนะคะเป็นคนที่เป็นชาวต่างเชื้อชาติต่างศาสนาก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะยังบ่งบอกถึงนะคะช่วงวัยที่มากกว่าอย่างน้อยๆก็5ปี10ปี15ปีขึ้นไปนะคะถ้าคุณผู้หญิงนะคะได้พบรักนะคะกับคนในลักษณะแบบนี้ก็ถือว่านะคะเป็นคู่อุปถัมภ์นะคะแต่ในทางกลับกันคุณผู้ชายนะอาจจะได้พบรักกับคนที่มีนะคะช่วงวัยที่น้อยกว่าเรามากๆบางคนนะคะอายุน้อยกว่าเป็น10ปี20ปีเลยนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ต้องเร่งรีบนะค่อยๆเรียนรู้ศึกษาดูใจทำความเข้าใจกันไปก่อนนะคะเรายังมีเวลานะศึกษากันอีกเยอะเลยแหละนะคะคนที่เขาเข้ามาจะโดดเด่นนะคะไปทางคนที่เกิดนะคะอยู่ในนะวันอาทิตย์นะคะเป็นคนที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีเป็นคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ก็ได้นะคะหรือว่าเป็นชาวราศีธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนนะคะราศี เมถุนนะคะเป็นชาวราศีตุลนะคะเป็นชาวราศีกุมก็ได้นะคะ ในช่วงต้นๆนะคะแม่มดน้อยนะคะได้หยิบไพ่นะคะ Oracle ชุดเติมใจนะคะขอคำแนะนำจากจักรวาลนะคะก็อยากจะนำมานะคะอ่านให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธที่เป็นคนโสดฟังอีกครั้งนะคะจักรวาลบอกว่าใจเย็น นะอย่าเร่งรีบในเรื่องของความรักนะคะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปตามเส้นทางของมันรักตัวเองทำตัวเองให้ดีเสมอแล้วความรักจะเข้ามาเองดังนั้นถ้าใครที่เป็นคนที่รักตัวเองมากๆอยู่แล้วนะคะพลังงานของความรักตัวเองของเรานี่แหละก็จะดึงดูดนะคะความรักที่ดีๆรวมถึงคนรักที่ดีๆนะคะเข้ามาด้วยไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบนะคะจักรวาลนะคะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้ธรรมะเขาจัดสรรนะคะสิ่งที่เรารอคอยนั้นนะคะจะเข้ามาอย่างแน่นอนแม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ